สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์แป๋วแหวว คันฉ่องส่องชะตาสำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2563 ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ โดยดิฉันฉลากการลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนานะคะ คุณก็สามารถใช้ราศีในการรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนเมษายน 2563 นี้นะคะไพ่ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เป็นไพ่ The World นะคะตัวคุณเองนะคะจะเริ่มมองโลกอย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจชีวิตดียิ่งขึ้นนะคะ คุณเริ่มที่จะเข้าใจในสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวนะคะ รวมทั้งทำจิตใจให้ดี แล้วก็มีความคิดที่สุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะไพ่7ไม้เท้านะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องพบกับภาวะการแข่งขันทางธุรกิจนะคะ ต้องทำงานแก้ปัญหาต่างๆนะคะ แต่หากคุณทุ่มเทสู้อย่างเต็มที่นะคะ คุณก็จะพบกับความสำเร็จค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีดาวใหญ่ๆอีกถึง3ดวงนะคะ โคจรไปอยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ซึ่งได้แก่ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนเอง โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะ อยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีมิถุนด้วย ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวเจริญกรรมมาค่ะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ และดาวเจริญปัตตนิด้วยนะคะ ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีมิถุนเช่นกันนะคะ โดยย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมแล้วนะคะ และสุดท้ายก็คือดาวอังคารนะคะ ดาวเจริญลาภะค่ะ และก็ดาวเจริญอริของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีมิถุนเช่นกันนะคะ ส่งผลให้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องของการเจรจาต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ โดยเฉพาะการโคจรที่เป็นมหาอุดของดาวอังคารนั้นนะคะ หมายความว่าคุณนะคะมีโอกาสที่จะต้องเจรจาต่อรองในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ในเรื่องผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ และก็เป็นผลประโยชน์ที่ต้องติดต่อกับคนที่ค่อนข้างที่จะมี power นะคะ มีอำนาจค่ะ เขาอาจจะเคี่ยวกับคุณสักหน่อยนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าดาวเป็นมหาอุดนะคะ มันหมายถึงความเหน็ดเหนื่อยความยากนะคะ แต่ว่ามันก็จะส่งผลดีกับคุณมากนะคะ และถ้าหากคุณนะคะทำกิจการเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะคะไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญนะคะ ส่งผลดีกับคุณอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าถือเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ ที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อซื้อขาย หรือตกลงทำสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินในช่วงนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ การที่ดาวโคจรไปเป็นมหาอุดนะคะ แปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองนะคะ ติดต่อกันในเรื่องของเงินเงินทองทองกันแบบลับๆนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ควรจะเป็นการเจรจากันแบบลับๆไม่เปิดเผยถึงจะดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นการเจรจาแบบเปิดเผยนะคะ มักจะไม่สำเร็จค่ะ และก็ลำบากยากกว่าที่คิดนะคะ นี่คือหลักการทางโหราศาสตร์นะคะ ที่ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในตรงนี้ค่ะนะคะ
นอกจากนี้
ดาวเจริญของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ก็คือดาวพุธนะคะ โคจรได้มาตรฐานเป็นประนะคะ อยู่ในเรือนการงานค่ะ แสดงว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะคะ ก็จะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานมากพอสมควรนะคะ เพราะว่าดาวพุธนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นประนะคะ ส่งผลให้กำลังของดาวนั้นอ่อนแรงนะคะ และส่วนดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวเจริญการงานนะคะ ที่ดาวพุธโคจรไปอยู่นะคะ ก็ไปอยู่ในตำแหน่งมรณะอีกนะคะ แสดงว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อาจจะต้องล้าพอสมควรนะคะ กับหน้าที่การงานที่มีปัญหาจุกจิกยุ่งยากใจนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ในช่วงประมาณหลังวันที่ 21 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ และก็น่าแปลกที่สุดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณนะคะมักจะมีโชคดีนะคะ ในเรื่องของการเงินแบบที่คุณเองไม่ได้ตั้งใจนะคะ เป็นการเงินที่จะเจรจากันแบบไม่เปิดเผยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ หรือว่าคุณนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่มันออกจะเป็นสีเทาๆนะคะ หรือว่าการเจรจาในเรื่องของเงินทองเรื่องผลประโยชน์นั้นมันเป็นแบบลับๆค่ะ นี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ และในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีในเรื่องของที่ต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะ ในเรื่องของสิ่งของฟุ่มเฟือยนะคะ ที่ไม่จำเป็นก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีคนนะคะมาขอหยิบยืมเงินจากคุณนะคะ คุณก็พิจารณาดูนะตามความเหมาะสมนะคะ ว่าคุณจะให้เขายืมหรือไม่ให้เขายืมนะคะ แต่จากไพ่แล้วนะคะ โอกาสที่จะให้เขายืมเนี่ยมีสูงเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่ The Lover นะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณนะคะอาจจะมีคนเข้ามารักมาชอบพอคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปรักไปชอบพอเขาก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าก็อย่าเพิ่งตกลงปรงใจกันนะคะ เพราะในเรื่องของความรักกับใครสักคนในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Lover นี่นะคะ มันหมายถึงความรักแบบหนุ่มสาวนะคะ อาจจะไม่ได้จริงจังจริงใจกับคุณนะคะ ขอให้คุณดูให้ดีให้รอบคอบกันแล้วกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวเจริญปุตตะของคุณเองนะคะ เป็นดาวเกี่ยวกับในเรื่องของรักๆใคร่ๆเรื่องบุตรบริวารนะคะ โคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ แต่ว่าไปอยู่ในภพวินาศนะคะ แม้ว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นมรณะก็จริงนะคะ แต่ว่าดาวศุกร์นั้นนะคะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีนะคะ อยู่ในภพวินาศนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อาจจะต้องโคจรไปรู้จักกับใครบางคนนะคะ แล้วเขานะคะก็ต้องการที่จะคบคุณแบบลับๆไม่เปิดเผยนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อาจจะต้องไปเจออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องลับๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์สุดๆมากเช่นกันนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ต่อให้คุณมีคู่สามีหรือมีภรรยาอยู่แล้วก็ตามนะคะ เพราะว่าดวงดาวนั้นส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านตามหน้าที่ของดวงดาวนะคะ ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณจะคบหาดูใจกับใครนะคะ ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะนำปัญหาจุกจิกยุ่งยากใจมาสู่คุณในภายหลังได้เช่นกันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์แป๋วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และหากคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์แป๋วด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แป๋วขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ